สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 10 เมษายนกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับนะวันนี้มาแบบ stream สดกันหน่อยนะครับสำหรับวันอาทิตย์ วันหยุดแบบนี้แล้วก็คืนนี้มีลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้ด้วยนะครับผมก็เลยวันนี้ครับจะไปเจาะเรื่องโคตรสถิติหงส์กับเรือที่โคตรจะสูสีนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของติอาโก้นะครับ ถามว่าปีนี้กับปีที่แล้วเขาต่างเรื่องใดบ้างเดี๋ยวผมจะไปพาเพื่อนๆไปดูข้อมูลตรงนี้กันนะครับรวมไปถึงเรื่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาชมว่านี่มันเป็นแข้งเหมือนแข้งนิทรรศการเลยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังในวันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ รถยนต์ซูซูกินะครับใครที่สนใจออกรถยนต์ซูซูกิทุกรุ่นวันนี้นะครับถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับก็มีโปรดีๆมาฝากกันมากมายกับ Super Surprise Deal นะครับโปรช่วยผ่อนสูงสุด 10 เดือนหรือว่าจะขับฟรี 120 วันหรือว่ารับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง 50,000 บาทก็ได้นะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศได้เลยนะครับ รวมไปถึง ผู้สนับสนุนยักษ์ใหญ่ใจดีในการทำคลิปนะครับใครที่สนใจสามารถแอดมาที่ LINE อันนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้มีโปรพิเศษแจกเป็นเสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะครับถ้าบอกว่ามาจากโคตรแอ็คนะฮะ นี่ครับแล้วก็ผู้สนับสนุนยักษ์ใหญ่อีกเจ้าหนึ่งที่เข้ามาด้วยนะฮะก็คือ Red Shop นะครับใครที่สนใจนะครับเสื้อโปโลลิเวอร์พูลลิขสิทธิ์นะฮะLFC รุ่น 076 สีขาวดำแดงกรมนะครับมีครบเลยนะฮะเสื้อผ้าเป็นโพลีเอสเตอร์ 100% แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับดีไซน์ทันสมัยเหมาะสำหรับแฟนหงแดงนะฮะราคาป้าย 650 บาทลดเหลือ 590 บาทหากบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คนะครับก็จะรับโค้ดส่งฟรีท่านละ 1 ครั้งด้วยมีแค่ 10 รางวัลเท่านั้นนะครับสนใจไปสอบถามได้ที่เพจ Red Shop นะครับหรือว่าโทรเบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเลยนะฮะ มันจะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ โทษทีนะฮะพอดีลืมตั้งไว้ก่อนมันก็เลยชุลหุกนิดนึงนะฮะ พอดีว่าลูกค้าเขาเพิ่งเข้ามาใหม่นะอย่า ให้อภัยผมด้วยนะฮะอ่ะโอเคครับมาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้กันนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะฮะ ก็สำหรับ preview นะเนื้อหา preview ความพร้อมต่างๆสถิติต่างๆนะไปเปิดดูกันได้ในข่าวของเมื่อวันเสาร์นะครับแต่สำหรับวันนี้ นะครับ วันอาทิตย์ผมเอาเรื่องอื่นมาฝากกันเพิ่มเติมแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมยังไม่ชัวร์นะว่าหลังจบเกมผมจะไลฟ์สด ได้หรือเปล่าแบบว่ากลับมาไลฟ์สดไหมเพราะว่าผมมีกิจกรรมกับทาง Leo ครับมันซูเปอร์แมตช์ลิเวอร์พูลแมนซิตี้เนี่ยดูกันผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับซึ่งผมจะอยู่ในนั้นเนี่ยจนหลังจบเกมครึ่งชั่วโมงเลยฮะ แล้วผมถึงจะออกมาจากกิจกรรมนั้นได้แล้วผมต้องดูก่อนว่าเอ๊ะ มันน่าที่จะไลฟ์สดไหมยังไงก็ตาม ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงแล้วกันแต่สำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมผมบอกเลยว่ามีแจกเสื้อด้วยนะครับเป็นเสื้อลิเวอร์พูลแล้วก็เสื้อแมนซิตี้ของแท้นะครับเพียงแค่มาลงทะเบียนแล้วก็มาเจอกันนะครับในกิจกรรม Leo มันซูเปอร์แมตช์อันนี้นะครับโดยรายละเอียดแบบจัดเต็มเนี่ยเข้าไปในเพจโคตรแอ็คนะแล้วผมปักหมุดเอาไว้ไปดูรายละเอียดวิธีการลงทะเบียนต่างๆนานาได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะฮะ มาเริ่มต้นนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ นี่ฮะเกี่ยวกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ สถิติ ความสูสีความคู่คี่ แล้วทิ้งห่างจากคู่แข่งอื่นๆในลีกด้วยมีอะไรบ้างเราลองไล่เรียงกันไปนะครับเป็นสถิติที่โอ้ผมดูแล้วผมก็ทึ่งมากๆครับ เรานับย้อนไปแค่4ซีซั่นพอนะเอาตั้งแต่ซีซั่น2018 2019 2019 2020 2020 2021 แล้วก็ซีซั่นนี้2021 2022 คือแค่4ปีนี้นะ ย้ำเอาแค่4ปีนี้ เรามาดูความ สูสีกันอย่างแรกทุกคนน่าจะพอรู้กันแล้วว่าเกมเนี่ย ทั้ง2ทีมเนี่ยเล่นไป114เกมในพรีเมียร์ลีก ทั้ง2ทีมเก็บแต้มแบบห่างกันแค่แต้มเดียวอ่ะจนถึงตอนนี้ก่อนเกมนั้นเนี้ย แมนซิตี้338แต้ม ลิเวอร์พูล337แต้มห่างลิเวอร์พูลเป็นรองแค่แต้มเดียว มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แล้วเราน่าจะจำกันได้มีปี 2018 19 นะฮะที่เราแพ้แมนซิตี้แค่แต้มเดียว และไอ้แต้มนั้นเนี่ย อาจจะบอกว่าเป็นลูกนี้ก็ได้ นะ ลูกที่เราไปเยือนที่เอติฮัดแล้วเรา เหมือนยิงอ่ะแล้วข้ามเส้นไปแบบ แต่ว่ามันยังเหลือแค่เสี้ยวบอลแค่แบบหลักมิลน่ะนะครับ 11.7 มิลน่ะเนี่ย จำได้ไหมที่จอห์นสโตนมันเคลียร์ออกมา คือถ้าลูกนั้นเข้าไป ลิเวอร์พูลจะได้3แต้มและลิเวอร์พูลน่าจะเป็นแชมป์แต่พอลูกนั้นไม่เข้ามันเท่ากับว่าแมนซิตี้เซฟลูกนั้นแค่ 11.7 มิลลิเมตรเท่านั้น นะครับ อย่างต่อมาครับมันมีการคำนวณครับว่านัดนี้สำคัญต่อแมนซิตี้มากถ้าเกิดว่า แมนซิตี้เนี่ย สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้สมมุตินะแมนซิตี้จะมีโอกาสคว้าแชมป์สูงมากจากการคำนวณของ Data คอมพิวเตอร์อะไรของเขาเนี่ยนะครับ 86% เลยถ้าแมนซิตี้ชนะนะแต่ถ้าลิเวอร์พูลสามารถชนะได้ในนัดนี้ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสเป็นแชมป์ 68% นะครับแต่ถ้าเสมอ เปอร์เซ็นต์มันจะเท่าๆเดิมก็คือถ้าเสมอนะครับแมนซิตี้จะมีโอกาสเป็นแชมป์ 63% ส่วนลิเวอร์พูลอยู่ที่ 37% นะครับอันนี้คืออย่างแรกนะอย่างต่อมาครับ Could Liverpool attack make the difference หรือว่า แนวรุกลิเวอร์พูลจะสามารถสร้างความแตกต่างหรือเป็นจุดแข็งในนัดนี้ที่ทำให้ชนะแมนซิตี้ได้หรือไม่ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าปีนี้ลิเวอร์พูลจนถึงตอนนี้นะ มีโอกาสยิงไปแล้ว557ครั้ง เพิ่มขึ้น 30% จากปีที่แล้ว และ เป็นจำนวนสถิติการสร้างโอกาสยิงเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยมากที่สุดตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปมาคุมทีมเลยปีนี้คือปีที่เกมรุกเรามีโอกาสยิงเยอะที่สุดเลย นะดังนั้นเราก็คงต้องคาดหวังในแนวรุกอันยอดเยี่ยมของเราในวันนี้ว่าขอให้ระเบิดฟอร์มกันออกมานะครับ แล้วก็ สถิติอันต่อมาครับคือทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ครับต่างเป็น ทีมที่ต่างจากคู่แข่งอื่นๆในลีกเยอะมากพอสมควรหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นจำนวนประตูใน4ปีที่ผ่านมาเนี่ย4ปีที่ผ่านมา ซิตี้ยิง350ลูกลิเวอร์พูลยิง319ก็จะใกล้เคียงกันมากแต่พอถัดจากซิตี้และลิเวอร์พูลแล้วเป็นแมนยูครับแมนยู250ลูกคือต่างกันเกือบ100ลูกเห็นไหมฮะ หรือจำนวนการเสียประตูซิตี้เสียน้อยสุด108ลูกลิเวอร์พูลเสียน้อยรองลงมา117ลูก แต่พอถัดมาอันดับ3เนี่ยถัดจากซิตี้ลิเวอร์พูลเป็นสเปอร์เสียไป167ลูกก็คือ มันจะมีช่องว่างต่างจากทีมอื่นนะครับ หรือว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิง ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เฉลี่ยอยู่ที่ 14.6 เมตรเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ทีมคู่แข่งจะไม่ค่อยได้มีโอกาสยิงจ่อๆเท่าไหร่จะเป็นการเปิดโอกาสให้ยิงจากแนวไกลมากกว่าซึ่งจะสร้างความอันตรายได้น้อย และก็ที่สำคัญการเปิดโอกาสยิงถ้านับเอาซีซั่นนี้แมนซิตี้เปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงแค่67ครั้งจาก30เกมส่วนลิเวอร์พูลเปิดโอกาสให้คู่แข่ง83ครั้ง จาก30เกม หลายอย่างจะสูสีคู่คี่กันอยู่2ทีมนะครับ สถิติการ passing และ pressing มันเป็นแนวทางของตัวเองจริงๆนะฮะถ้าเราดูไปที่สถิติเนี่ยอย่างแรกเลยเราจะเห็นนะครับการผ่านบอลแบบ short medium และ long คือการผ่านบอลสั้นบอลยาว บอลกลางมี3ระยะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวตรงนี้ นะครับ แมนซิตี้นะ เราจะเห็นว่าแมนซิตี้มีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสั้นเยอะกว่าลิเวอร์พูลในขณะที่ลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลยาวมากกว่าแมนซิตี้ มันบอกถึงสไตล์การเล่นเลยนะ ซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่ชอบผ่านบอลสั้นๆมากกว่าครองเกมให้นิ่งมากกว่า และสถิติของแมนซิตี้ในปีนี้การ pressing ของแมนซิตี้เขาบอกว่าลดลงนั่นเป็นเพราะว่าแมนซิตี้ เน้นครองบอลจริงๆเป็นทีมที่เน้นครองบอลครองบอลอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสไตล์แบบ possession ball ส่วนลิเวอร์พูล บอลสั้นน้อยกว่า และไปมากตรงบอลยาวลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เล่นฟุตบอล direct มากกว่าเล่นฟุตบอลเร็วกว่า มีจังหวะโจมตีจู่โจมแบบรวดเร็วโป้งโป้งเข้าไปลิเวอร์พูลจะออกบอลเร็วกว่าถ้าเกิดมีโอกาส แต่ว่ามันใกล้เคียงกันมากเลยนะใกล้เคียงกันมากแต่มันจะต่างเล็กน้อยตรงอย่างที่ผมบอกลิเวอร์พูลจะเน้น pressing เอาบอลกลับมาครอบครองให้ได้ในขณะที่ ฝั่งแมนซิตี้ก็มี press บ้างแต่ press ไม่หนักเท่าลิเวอร์พูล อันนี้คือสิ่งที่ทั้งสองทีมมีความคู่คี่สูสีกันสุดๆนะฮะเท่านั้นยังไม่พอยังมีอีกเว็บหนึ่งด้วยผมนำมาฝากกันจากเมื่อกี้ BBC นะฮะอันนี้จาก The Times Paul Joyce นะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมองลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ตอนนี้เปรียบเสมือนถ้าเป็นเทนนิสนะก็คือเฟเดอเรอร์กับราฟาเอลนาดาลที่สู้กันในแกรนด์สแลม มีความสูสีคู่คี่นะเนี่ยแต้มในหลายๆปีที่ผ่านมามี2ทีมที่สูสีกันสุดๆแล้วนะครับคือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ส่วนอีกอันนึง head to head ก็ ใกล้เคียงครับ นะ การเจอกันในทุกรายการการเจอกันในพรีเมียร์ลีก ชัยชนะที่เก็บได้เท่าๆกันเห็นไหมทั้งเป๊ปและคล็อปอ่ะแล้วก็เสมอ ก็มีเสมอไงแบบ มันกินกันไม่ลงฮะแบบสถิติโดยรวมที่ผ่านมาทั้ง2ทีมแต่ว่าถ้านับช่วงหลังอย่างเดียวนะเอาแค่ช่วง 4-5 นัดหลังเนี่ยแมนซิตี้ดีกว่าเรานะ ถ้านับแค่ช่วง 4-5 นัดหลังแต่ว่าถ้านับตั้งแต่คล็อปมาเนี่ยเป๊ปมาเนี่ย ก็จะเป็นสูสีกันถ้านับรวมหมด โอเคนะครับ ทีนี้ จากเรื่องของสถิติอันโคตรทึ่งไปแล้วนะฮะมาดูเรื่องราวของติอาโก้คันทาร่าบ้างนะครับ หลายๆคน รู้สึกไหมครับว่าเฮ้ยปีนี้ติอาโก้มันดีกว่าปีที่แล้วอีก ปีที่แล้วช่วงท้ายๆก็ดีแล้วนะแต่ปีนี้ดีกว่า นะ เราทุกคนก็รู้กันดีใช่ไหมฮะว่า ถ้าติอาโก้ไม่เจ็บติอาโก้ฟิตปีนี้ติอาโก้จะสร้างความแตกต่างในแดนกลางได้ ใช่ไหมฮะเราทุกคนรู้ดีก็คือขอแค่ร่างกายฟิตก่อนแล้วทุกอย่างจะดีตามขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าเราต้องลงลึกไปหน่อยครับว่าแล้วอะไรบ้างที่มันมีความเปลี่ยนแปลงในตัวของติอาโก้หรืออะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนในตัวของติอาโก้บ้างมาดูสถิติตัวนี้ฮะ ดูจากสถิติตัวนี้เราจะเห็นว่า ด้านซ้ายเห็นไหม 2020-21 คือแถวเนี้ย คือปีที่แล้วนะปีแรกที่มา แถวส่วนด้านขวา 2021-22 คือปีนี้ นะครับซีซั่นล่าสุดนี้เราจะเห็นว่าสถิติ แทบไม่ต่างกันเลยไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสบอลการเสียบอล การเลี้ยงผ่านคู่แข่ง การเข้า tackle two tackle ก็คือการเข้าปะทะแบบจริงๆที่เข้าแล้วสำเร็จอะไรแบบนี้นะ แบบที่เป็นการเข้าปะทะจริงๆนะครับ แล้วก็มี tackle win rate เปอร์เซ็นต์การเข้า tackle สำเร็จจริงๆเปอร์เซ็นต์การตัดบอลอ่านเกมตัดบอล intercept จริงๆเห็นไหมฮะตัวเลข ต่างกันแค่แบบ กระปิดเดียวอ่ะเอาง่ายๆถ้าสรุปใจความเลยนะไอตัวเลขโดยรวมนะ แทบไม่ต่าง สถิติตรงเนี้ย ดูเผินๆคือแทบไม่ต่างดังนั้น อ้าวแล้วถ้าคำถามต่อมาแล้วมันต่างกันตรงไหนนะฮะบทความตัวนี้จาก Athletic UK ก็ลงลึกไปให้อีกครับว่าสิ่งที่ต่างคือองค์ประกอบครับ องค์ประกอบโดยรวมสภาพแวดล้อมโดยรวมครับคือปีที่แล้วติอาโก้มาถึงเจ็บ โควิด แถมฟานไดมาติบโกเมสเจ็บกองหลังไม่เหลือต้องทำให้ฟาบินโยกับเฮนเดอร์สัน ถอยไปเล่นเซนเตอร์ มันเหมือนกับว่าโครงสร้างมันไม่มีอ่ะปีที่แล้วอ่ะมันไม่มี โครงสร้างมันพังนะครับกองหลังเจ็บหมด กองกลางต้องไปเล่นกองหลังทำให้ติอาโก้ เล่นในทีมที่มีโครงสร้างแย่ติอาโก้เลยสถิติเหมือนเดิมแหละแต่ก็เล่นได้ไม่ดีเท่าเพราะว่า โครงสร้างมันพัง พอมาปีนี้ได้ฟานไดกลับมาได้มาติบกลับมามีโกนาเต้กองกลางฟาบินโยอยู่พร้อมกองฟาบินโยไม่ต้องถอยลงไปเล่นเซนเตอร์แล้วเฮนโดก็เล่นมิดฟิลด์เหมือนเดิม ติอาโก้เข้ามา เป็นส่วนเติมเต็ม ในระบบนี้ แล้วภาพที่เพื่อนๆเห็นต่อไปนี้คือภาพการสัมผัสบอลพื้นที่การสัมผัสบอลของติอาโก้ สีออกฟ้าเนี่ยมันคือบวกนะแต่ถ้าสีออกแดงๆนี่คือลบบวกคืออะไรบวกคือได้บอลตรงนั้นมากกว่าเดิมมากกว่าปีที่แล้วส่วนถ้าเป็นสีแดงๆนะหรือสีออกแดงๆชมพูชมพูอะไรเนี่ยมันคือลบ ลบก็คือได้บอลในพื้นที่นี้เฉลี่ยน้อยกว่าปีที่แล้วอ่ะเราจะเห็นว่าตรงสีฟ้าเนี่ย มันจะไปอยู่ตรง ครึ่งสนามฝั่งคู่แข่งให้มองจากซ้ายไปขวานะครับ ติอาโก้ได้บอลในแดนตัวเองน้อยลง1ลบไป1นะฮะแต่ว่ามาในแดนคู่แข่งเพิ่มมานิดนึงแล้วก็อยู่ตรงฝั่งซ้ายเป็นหลัก จะเล่นตรงนี้มากกว่าเดิมปีที่แล้วจะไปอยู่ฝั่งขวาด้วยปีนี้มาอยู่ฝั่งซ้ายบวกไป 6.5 กับ 7.7 เห็นไหมมันจะมีสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินให้เห็นแล้วก็ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาปีนี้มีส่วนกับเกมรุกมากขึ้นด้วย แล้วก็อยู่ทางฝั่งซ้ายมากขึ้นนี่คือตำแหน่งที่เหมือนกับเขาได้จุดลงตัวแล้วว่าเขาต้องเล่นมิดฟิลด์ ใน 4-3-3 เนี่ยเขาต้องเล่นตัวฝั่งซ้ายและผลที่ออกมามันก็ยอดเยี่ยมแล้วก็ อีกจุดเล็กๆที่นำมาฝากแล้วกันก็คือติอาโก้มีเกมรับที่ถ้าดูให้ละเอียดขึ้นปีนี้ เขาอ่านเกมอ่านจังหวะเข้าไปปะทะบอลเข้าไปเอาบอลกลับมาครอบครองได้ดียิ่งขึ้นเมื่อดูจากสถิติเหล่านี้นะใครที่ ดูด้วยตาเปล่าแล้วเราเห็นตามสถิตินี้บ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมกันหน่อยนะครับว่า สำคัญจริงๆครับแล้วคืนนี้ปกติติอาโก้เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบบาดเจ็บในเกมสำคัญแบบเกมใหญ่ๆแบบนี้นะชอบไม่อยู่เข้าใจปะ แต่ครั้งนี้เขาไม่เจ็บมาขอให้วันนี้เขาสร้างความแตกต่างในเกมเจอแมนซิตี้แล้วกัน นะครับ นะใครเพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครดูไม่ทันเดี๋ยวสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ยังมีข่าวอื่นๆมาฝากเพิ่มเติมอีกนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับก็ สำหรับ เสื้อ Red Shop นะครับนะเสื้อโปโลลิขสิทธิ์แท้นะครับใครที่สนใจนะครับก็เป็นรุ่น LFC รุ่น 076 นะครับลิขสิทธิ์แท้มี4สีนะครับเนื้อผ้าเป็นโพลีเอสเตอร์ 100% ระบายความร้อนได้ดีดีไซน์ทันสมัยนะครับราคาป้าย650 บาท ลดเหลือ590 บาทนะครับแล้วถ้าบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คเนี่ยรับโค้ดส่งฟรี ท่านละ 1 ครั้งด้วยนะครับจำนวน 10 รางวัลสนใจนะครับเมื่อสักครู่นี้มีช่องทางการติดต่อนะฮะไปที่เพจ Red Shop นะครับหรือว่าเบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นในภาพนะครับไปสอบถามสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ โอเคฮะมาดูกันที่ ข่าวสารในวันนี้นะฮะกันเพิ่มเติมนะฮะมาดูเรื่องราวของเทรนต์อาร์โนกันบ้างนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็บอกนะครับว่าเขาอยากให้เทรนต์อาร์โนเล่นแบ็คขวาต่อไปยาวๆพัฒนา ในเรื่องของ บทบาทในตำแหน่งแบ็คขวานี่แหละพัฒนาในจุดนี้ต่อไปไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตำแหน่งคล็อปบอกนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ เป๊ปไรเดอร์นะเป๊ปไรเดอร์เป็นคนเห็นเทรนต์จากทีม U16 เป๊ปไรเดอร์มาแนะนำให้คล็อปฟังว่าไอ้คล็อปไอ้เทรนต์อาร์โนเนี่ยไอ้หนูคนนี้นะ เจ๋งมากเอาไหมลองเอาขึ้นมาชุดใหญ่หน่อยไหมซึ่งคล็อปบอกว่าไอ้เจอกันครั้งแรกสิ่ง ที่ภาพติดตาก็คือเป็นเด็กผอมๆตัวหนึ่งที่มาจาก U16 แต่พอได้ซ้อมเห็นเลยเฮ้ยไอ้หนูนี่ มันมีสิ่งพิเศษในตัวเหลือเพียงอย่างเดียวที่ต้องแล้วก็ต้องมาพัฒนาต่อในด้านอื่นด้วยแหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดสุดคือผอมไปหน่อยต้องมาพัฒนาในเรื่องของ สภาพร่างกายนะ นั่นคือสิ่งที่เห็นตั้งแต่วันแรกเลยคล็อปบอกนะครับ จากวันนั้นจนวันนี้ก็พัฒนากันมาเรื่อยๆวางปูพื้นฐานกันมาเรื่อยๆในเรื่องของการเล่นฟูลแบ็กกับลิเวอร์พูลต้องเล่นยังไง เช่นเดียวกับพวกร็อบโบพวกคอตตาซิมิการ์ดแล้วก็เจมิลเนอร์รวมไปถึงโจโกเมสที่จะต้องเล่นในตำแหน่งแบ็กพวกเขาต้องเล่นยังไง มันไม่ใช่ว่ามาวันแรกแล้วบอกได้เลยว่าเฮ้ยเองเล่นแบ็กนะ จะต้องเติมจังหวะอย่างนี้เองจะต้องถอยมาจังหวะอย่างนี้ แต่มันไม่ใช่ว่าวันเดียวแล้วทำได้เลยแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆปลูกสร้างค่อยๆทำให้คุ้นชิน ทำให้เข้าใจกับสถานการณ์นั้นๆค่อยๆค่อยๆปูพื้นฐานมาเรื่อยๆให้เทรนเล่น แล้วก็ เขาบอกว่าเรายังมี we have some idea นะครับ how we can evolve our game คือ เขาบอกว่าเรายังมีไอเดียในการที่จะค่อยๆพัฒนาเกมของเราไปเรื่อยๆอีกไปเรื่อยๆอีกผ่านการซ้อมนี่แหละดังนั้นผมว่าตั้งแต่วันแรกที่เทรนมาจนถึงวันนี้เราได้เห็นเทรนค่อยๆเปลี่ยนวิธีการเล่นทีละเล็กทีละน้อยพัฒนา วิวัฒนาการไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่คล็อปพยายามจะทำให้เทรนอาร์โนแล้วครับคล็อปบอกว่าอยากให้อาร์โนเล่นแบ็คขวาต่อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนตำแหน่งนะ แต่แค่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนรายละเอียดการเล่นทีละนิดทีละนิดพัฒนา evolution ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูกันที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาบ้างครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็พูดถึงเทรนต์อยู่เรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆนะ เป๊ปกวาร์ดิโอลาบอกว่า4คนของลิเวอร์พูลเนี่ยมีอยู่4คนที่เป็นโครงหลักในการออกบอลจากแนวรับการปั้นเกมการสร้างเกมที่เก่งมาก เป๊ปบอกว่าไล่ตั้งแต่อาริซงเบเกอร์ โจเอลมาติปแล้วก็ติอาโกอาคันทาร่านะพวกนี้ สร้างสรรค์จากแนวลึกได้ นะแต่ว่าเขาไม่ได้พูดถึงฟานไดนะไม่รู้เพราะอะไรนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ เป๊ปพูดมาก็คืออเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ย like an exhibition เลยก็เหมือนกับ เหมือนงานนิทรรศการเลยอะนะเป็นเขาจะเปรียบเปยเสมือนว่าเทรนต์เนี่ยเป็นตัวแบบออกบอลจากทุกมิติเหมือนนิทรรศการในการออกบอลสร้างสรรค์เกมเลย นะ โอ้โหเนี่ยฮะมันก็ ย้อนกลับไปถึงที่ คล็อปพูดถึงเทรนต์เมื่อสักครู่เนี่ยว่าอยู่ในบทบาทเนี่ยคือสิ่งที่คล็อปพัฒนามาจนเป็นระดับสุดยอดแล้วนะฮะแล้วยังพัฒนาต่อได้อีกด้วยเพิ่งอายุ23หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นเทรนต์มานานจัดจนนึกว่าอายุมันเยอะแล้วมั้งเพิ่ง23นะ ยังสามารถไปต่อได้อีกไกลๆเลยถูกไหมเนี่ยแล้วก็เป๊ปก็พูดได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นลูก set play ได้อันตรายเล่นลูกตั้งเตะลูกนิ่งอันตรายนะครับแล้วก็เล่นบอล direct ได้ดีด้วย นะฮะ ส่วนเรื่องของซาร่าเนี่ยมีรายงานจากทางนิวโจนส์นะครับเป็นบทความแล้วกันบทความแต่ในบทความเนี่ยเขามีเขียนติ่งถึงซาร่าไว้นิดนึงว่า ในแหล่งข่าวของนิวโจนส์นะครับแหล่งข่าววงในเขาบอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับสัญญาของโมซาร่าแม้ว่าจะมีกระแสข่าวลือจากหลายๆที่ว่า ฝั่งซาร่าและฝั่งเอเย่น เหมือนกับลดท่าทีลงมาแล้วเรื่องของสัญญาอะไรเนี่ยแต่ว่านิวโจนบอกว่า ในแง่ของความเป็นจริงที่เขาสอบถามแหล่งข่าววงในไปยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะสามารถ compromise นะครับหรือว่า ปณีประนอมได้ไหมแต่คงจะต้องเป็นหลังจบซีซั่นแล้วล่ะคงไม่ใช่ระหว่างนี้เพราะระหว่างนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการร่วมกันทำผลงานในสนามก่อน นะครับก็ซัมเมอร์เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะ อาริซงเบเกอร์ครับคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ นะ Standard Chartered Player of the Month March นะครับของเดือนมีนานะได้รางวัลไปครอบครองนะครับแล้วก็เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่าดีใจมากๆเพราะว่าเขาทำงานหนักทุกๆวันเพื่อทีมแล้วก็หลายๆครั้งที่เซฟได้พอเซฟปุ๊บแล้วจังหวะต่อไปเพื่อนทำประตูได้เขานี่โคตรภูมิใจเลยฮะสำหรับอาริซงเบเกอร์เนี่ยได้รางวัลนี้ U18 ครับเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลถล่มลีดไป 10-3 โอ้โห ถล่มไส้แตกเลยนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ โอ้โหเรียงหน้ากันยิงมูเซลอฟสกี้ กลับมานะครับเหมือนกับหายเจ็บกลับมาแล้วก็ ยิงได้ด้วย1ลูกแต่ที่สำคัญครับคนนี้ฮะ คนคุ้นหน้าคุ้นตา สำหรับ U18 นะครับนั่นก็คือ แคนโนเนียนะฮะ โอ๊กลี่แคนโนเนียที่ก่อนหน้านี้เราทราบกันว่าไอ้หนูเนี่ยมันยิงมา30ลูกแล้ว30กว่าลูกแล้วมั้ง นัดนี้กดไป4ครับ ไอ้แคนโนเนียเนี่ยกดไป4ครับไอ้กองหน้าร่างเล็กคนเนี้ย ตอนนี้จะ40ลูกแล้วมั้ง30กว่าๆ30กลางๆแล้วล่ะ ผมว่าจบซีซั่นนี้มี40ลูกอะไอ้หนูเนี่ยแล้วไม่แน่นะถ้าระเบิดฟอร์มขนาดนี้ pre-season เราอาจจะได้เห็นไอ้เจ้าหนูนี้ได้รับโอกาสก็ได้นะรับโอกาสขึ้นมาทดลองทดสอบฝีเท้าก่อนคือ มันเป็นคนที่ตัวเล็กมากแต่ผมเคยไปนั่งดูคลิปอะ แต่การเคลื่อนที่แล้วก็การทักษะการจบสกอร์แม่งดีมากอะ ยิงจังหวะเดียวยิงแบบ tap in เก่งมากแล้วก็เคลื่อนที่ดี เป็นตัวเล็กๆกระปิดกระปิดเลยนะแบบ ตัวแบบเล็กๆผอมๆเลยแต่ว่า แบบว่ายังไงแต่เข้าใจเกมสูงอะ เล่นชิ่งกับเพื่อนยิงคมอะนะ ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะได้รับโอกาสไหมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นดีแคนไรท์ฮะก็ไป อันนี้น่าจะเป็นโอ้ปีคลิปนี้น่าจะปี2ปีแล้วแต่ว่า เคยถูกถามไง พิธีกรถามดีแคนไรท์ว่าคุณคิดว่าเนี่ยเอาคำถามในทวิตเตอร์มาถามนะคิดว่าปัจจุบันเนี่ยในตำแหน่งคุณเนี่ยกองกลางตัวรับใคร เก่งที่สุดในโลกตอนนี้แล้วก็ดีแคนไรท์ก็นึกอยู่แป๊บนึงแล้วดีแคนไรท์ก็ตอบว่าฟาบินโญนะเขาบอกฟาบินโญนี่ครบเครื่องแข็งแกร่ง เขาก็พูดครบเลยพลังงานสูงนะ ก็ดีแคนไลท์นี่ก็แอบยกย่องฟาบินโญอยู่นะครับซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนก็บอกว่าอยากได้ดีแคนไลท์แต่ผมจะบอกเพื่อนๆเลยฮะว่า มีตังเหรอ 70-80 ล้านเนี่ย นะคำถามเดียวสั้นๆเลย ถ้าเขาแย่งกัน 70-80 ล้าน เรานึกด้วย sense เลยสโมสรอย่างลิเวอร์พูลเราเนี่ย ชอบไปแย่งตัวกับทีมอื่นๆเหรอ 70-80 ล้าน ซึ่งถ้าถามผมนะลิเวอร์พูลจะไปซื้อ ถามว่าลิเวอร์พูลชอบดีแคนไลท์ไหมผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลชอบดีแคนไลท์แต่ถ้าถามว่าลิเวอร์พูลจะซื้อดีแคนไลท์ไหมถ้าถามโดยส่วนตัวผมนะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไปซื้อคนอื่นที่ราคาถูกกว่าดีแคนไลท์แต่เล่นได้ไม่แพ้ดีแคนไลท์เข้าใจไหม เข้าใจไหมฮะ ผมยกตัวอย่างอาทิเช่นชูอาเมนี่เนี่ย อาจจะไม่ได้ต่างจากดีแคนไลท์เลย แต่ราคาแค่50ล้าน ผมว่าลิเวอร์พูลจะไปซื้อไอ้ตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะหาของเขาเองที่ราคาไม่ใช่ 70-80 ล้านแต่ประมาณ 40-50 ล้านแต่เก่งไม่ได้ต่างจาก 70-80 ล้านเข้าใจปะผมว่าลิเวอร์พูลจะไปหาตรงนั้นไอ้ดีแคนไลท์มันแพงเพราะอะไรมันแพงเพราะมันเป็นอังกฤษด้วย มันแพงเพราะมันเป็นอังกฤษด้วยมันสำคัญมากนักเตะอังกฤษที่เก่งๆมันสามารถเป็นโครงระยะยาวได้ มันสำคัญต่อกฎ homegrown ด้วยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ได้ดีแคนไลท์เราไปได้คนอื่นที่ฝีเท้าเท่าดีแคนไลท์แต่เป็นชาติอื่น ผมว่าเราทุกคนก็โอเคนะมันไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องเป็นอังกฤษนะฮะ เพราะมันแพงมากครับไอ้พวกอังกฤษเนี่ยเราปั้นเองได้เราซื้อจากดาวรุ่งมาแล้วก็มาปั้นเองดีกว่ามันถูกกว่านะครับ อันนี้ก็คือวิธีการบริหารทีมลิเวอร์พูลเรา นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยถ้าใครที่ยังไม่ได้กดให้นะฮะตอนนี้ใกล้จะ 250,000 แล้วขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งนะครับ